กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับเฉลิมพงษ์ครับเปิดประมูลเสื้อแข่งปี สองพันสิบเก้า ช่วยน้องทิวที่ป่วยมะเร็งนะครับ ประกาศหลังทีมสวัสดิ์แคทครับเปิดประมูลเสื้อแข่งปี สองพันสิบเก้า เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือน้องทิวที่ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วอดีตกัปตันทีมชาติไทยชุดสู้ศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบแปด ของสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ผมขอเปิดประมูลเสื้อแข่งปี สองพันสิบเก้า เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือน้องทิวเด็กชายสุภกิจขาวดอนป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด เอ เอ็ม แอล นะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไตน้องต้องทำงานหนักมากครับน้องต้องล้างไตบ่อยมากค่าใช้จ่ายในการล้างไตต่อครั้งอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทต่อวัน แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นหมอจึงให้ทำคีโมทั้งหมดสี่คอร์สครับและต้องปลูกถ่ายไขกระดูกซึ่งบัตรทองไม่ครอบคลุมกับโรคนี้ครับจึงอยากขอความช่วยเหลือจากพี่ๆน้องๆและเพื่อนทาง Facebook ที่มีน้ำใจร่วมกันบริจาคเพื่อสมทบทุนค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องนะครับรบกวนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆผู้ใจบุญช่วยเหลือน้องทิวด้วยนะครับ ส่วนท่านใดไม่ได้ประมูลนะครับก็สามารถช่วยเหลือครอบครัวของน้องได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สาม หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ธนาคารกสิกรไทยครับนางสาวสุลัคนาขาวดอนก็อย่างที่เขาบอกครับสำหรับคนที่ไม่ได้ประมูลนะครับก็สามารถร่วมบริจาคได้เช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากทุกท่านครับจะเป็นกำลังใจกับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ